สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม Sloth TV นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ในโหมด Hardcore กันอีกเช่นเคยครับใน part ที่ 2 แล้วนะครับวู้นะครับตอนนี้บ้านเราก็พัฒนาไปนะครับนะตอนนี้ผมก็ ไปฟาร์มแร่มาพอสมควรนะฮะได้พอทำถังเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะไปทำ อันนี้ครับนาของเรานะฮะเดี๋ยวเราต้องลงไปตักน้ำก่อนนะเพราะ ผมขุดนะครับขุดลงไปลึกอยู่นะครับนะ ก็เจอตรงเนี้ยอ่ะ เจอแหล่งน้ำใต้บ้านนะครับนะแต่เป็นเหมือนจะเป็นบ่อน้ำลึกมากนะฮะ นะครับ ก็ เราจะทำฟาร์มกันนะฮะสำหรับ part นี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะออกไปล่าของอีกสักนิดหน่อยนะฮะ เนาะ นะครับก็ใช้เวลาขุดนานมากนะครับเกือบ2 ชั่วโมงเนาะกว่าจะขุดได้ขนาดนี้นะฮะ นะ ปึ๊บมา ครับเราจะทำฟาร์มกันนะครับวันนี้ โอ้กระตุกกระตุก อยู่ดีก็กระตุกนะฮะ สุดยอดเลยนะครับ นะ ก็อย่าลืมครับใกล้ปีใหม่แล้วนะครับพูดอีกแล้วนะคลิปที่แล้วก็พูดนะครับคลิปนี้ก็พูดอีกนะครับนะ จะปีใหม่แล้วนะฮะ นะครับทุกคนเขาดาวที่ไหนกันครับคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปทีนะ เขาดาวกับใครกันนะนะครับ ถ้าถามว่าพี่เขาดาวกับใครใช่ไหมพูดเลยฮะคนเดียวจ้า เฮ้ยเราได้ความคืบหน้าแล้วเยี่ยมต่อไปก็ติดทอสนะฮะ ติดทอสติดทอสโอเคไหม สว่างพอไหม ทั้งห้องสว่างพอไหม สว่างพอไหม นะครับ แล้วเดี๋ยวเรารอเช้านะเราจะออกไปล่าขนแกะกันวันนี้เผื่อจะมีแกะให้เราล่านะครับนะ ทำกันไกลก่อนนะ เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปตัดไม้แล้วก็หาอาหารเพิ่มด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมต้องทำทอสเพื่อเอาไปแปะรอบบ้านเลยนะฮะ เช้าหรือยังนะ โอ้ยังไม่เช้าเลยฮะท่านผู้ชมตอนนี้ยังมืดอยู่เลย นะครับยังมืดอยู่เลยโอ้ฝนตกอีกต่างหาก โอ้ my god ยังมืดเลยงั้นเดี๋ยวตัดไปตอนเช้าแล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ ดูสิครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ขุดมาระหว่างรอเช้านะแล้วก็มาเจอถ้ำนะฮะ นะถ้ำสองแห่งเลยนะท่านผู้ชม ครับเราจะสำรวจกันต่อดีไม่น่าจนกว่าท็อตจะหมดเนาะ กว้างอยู่นะ โอ้เป็นถ้ำในน้ำนะท่านผู้ชม โอ้โห มันเป็นเหมือนมันเป็นเลวีนนะฮะ ใต้เลวีนใต้เลวีนที่น้ำท่วมนะฮะ อันนี้คืออะไรเอ้า เชื้อรา นะครับน่าจะนะ <laughs> นะครับนะตอนนี้น่าจะเช้าแล้วนะท่านผู้ชมนะครับผมพาเดินลงมานะครับถ้ำที่ผมค้นพบนะฮะก็เป็น2อย่างนี้นะครับ เรายังไม่กล้าลงไปมากนะท่านผู้ชมตอนนี้ นะครับ ก็เรายังไม่พร้อมนะให้เราขึ้นไปข้างบนก่อน นะครับ ไปดูว่ามันเช้าหรือยัง โอ้ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะฮะแต่ฝนตกโอ้กระตุกกระตุก ฝนตกนะครับ เราจะออกไปลองดูกันนะว่ามี monster อยู่แถวบ้านเราไหม ปลอดภัยนะฮะเดี๋ยวบ้านเราปลอดภัย นี่มัน ถ่าน โอ้ถ่านเต็มเลยท่านผู้ชม monster ไม่มีนะหลบก่อนละ ตกนี้นะฮะเราต้องค่อยๆขุดไปมองซ้ายมองขวาด้วยนะฮะ monster เกิดได้นะตอนเช้าฝนตก คาดว่า part ถัดไปน่าจะมีคุณโฟกมาเล่นด้วยนะท่านผู้ชมนะน่าจะมีนะครับ ถ้าเขาว่างนะเพราะตอนนี้คุณโฟกเขาไม่ว่างนะตอนนี้คุณโฟก ทำงานนะครับนะฝึกงานนะครับ เลยไม่ค่อยว่างนะครับ โอเค เฮ้ยปลา เสียดายยังไม่มีเบ็ดตกปลา ผมว่าเราไปทำภารกิจแล้ววันนี้วะตามหาขนแกะฮะ เพราะขนแกะนี่สำคัญยิ่งฮะ ทอสปักทอสเดี๋ยวไปตามหาขนแกะกันนะวันนี้ เราจะตามหาอยู่ใน รอบๆบริเวณรอบๆแถวๆบ้านนะฮะ เราพยายามจะไม่ไปไกลนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับโอเคครับเมื่อกี้ รุ่นน้องโทรมานะฮะ นะเดี๋ยวเราไปตามหากันเลยฮะขนแกะ โอ้ไม่เห็นมีสัตว์เกิดแถวบ้านเราเลยนะ ยังไม่เห็นสัตว์สักตัวเลยนะเนี่ย เอ้าเจอละน้องอูดอูด น้องหมู เราจะไม่ฆ่าหมู เรายังไม่ฆ่าเขานะฮะเราจะเก็บเขาไปกินก่อนนะครับเราจะเดินไปดูก่อนนะฮะว่าจะมีขนแกะให้เราไหม ยิ่งเดินมายิ่งไกลนะฮะนี่ฮะ โอ้น้องงัว เราจะฆ่างัวก่อนฮะ เพราะงัวนี่เขาเกิดไวนะแต่ถ้าหมูนี่เกิดช้านะท่านผู้ชมนะ ที่เราจะเหลือไว้แม่ลูก2ตัวพอนะฮะ โอเคฮะอาหารเรา แต่เดี๋ยวไม่มีแกะจริงๆสิแถวนี้น่ะ ไม่มีแกะจริงๆหรอ โอเคฮะสรุปว่าไม่มีแกะฮะเดี๋ยวกลับฮะ เดี๋ยวกลับฮะเดี๋ยวกลับฮะเดี๋ยวหลงฮะ เดี๋ยวมันจะมืดแล้วฮะเพราะมันมืดไวมากนะครับ อย่าลืมว่าเราเล่น Hardcore Mode อยู่นะฮะน้องไก่ นะครับนะมันมืดไวจริงๆนะท่านผู้ชม เนี่ยจะมืดแล้วดูดิ โอ้รีบเลยรีบเลยรีบเลยให้ไวเลยให้ไวเลยให้ไวเลย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้มืดแล้วมืดแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เดี๋ยวฮะก่อนไปขอขุดแวะขุดถ่านก่อนฮะ ยังไม่มีอะไรเกิดนะ <laughs> สักพักสปาวต่อหน้านี่ร้องเลยนะฮะ มืดแล้วฮะมืดแล้วฮะมืดแล้ว แย่จังแถวนี้เราไม่มีแกะเลยนะฮะ ล้มเหลวนะฮะวันนี้ มืดอีกแล้ว วันนี้เราตามหาน้องแกะล้มเหลวนะฮะท่านผู้ชม แต่เราได้อาหารกินแทนนะ เราต้องลงไปดูพืชพันธุ์ธัญญาหารของเราซะหน่อย โอ้ เริ่มละเริ่มโตแล้วฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมว่าเรามาแต่งตรงนี้ดีกว่า เรามาทำประตูปิดมันไหม เรามาทำประตูปิดมันดีกว่า สำหรับฟาร์มนะฮะ นี่ เราต้องทำประตูปิดมันนะฮะ เพื่อตกแต่งความสวยงามนะสวยงาม ผมว่าเราต้อง แต่งหน้าต่างเพิ่มแล้วล่ะบ้านเราเนี่ย กิน กิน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  โอเคฮะพอเก็บ <laughs> อาหารมันมีคุณค่านะฮะสำหรับในโหมด hardcore นะฮะ เนี่ยผมว่าเราต้องไปเจาะรูรอก่อนนะครับ เราจะเจาะช่องเว้นช่องดีไหม creeper ตรงนี้เจาะเปิด3เลย โอเคฮะพอดี น้องเขียวน้องเขียว น้องเขียวมานะครับ โอ้โหน้องเขียวเกิดเต็มเลยฮะ แล้วแถวหน้าบ้านล่ะ แมงมุมไม่เกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมว่า part หน้าเราต้อง ไปตามหาให้ได้นะขนแกะ แล้วก็คาดว่า part หน้าคุณโฟกน่าจะมาเล่นด้วยนะครับนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ก็ภารกิจล้มเหลว นะครับแต่เราก็ได้อาหารมานะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ครับนะ สำหรับMinecraft นะครับในโหมด Hardcore นะครับต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะฝากกด sub กด LIKE กด SHARE กันด้วยนะครับนะคาดว่า part หน้าคุณโฟกจะมาเล่นนะครับแล้วเดี๋ยว part หน้าเราจะไปตามหาขนแกะกันนะครับนะสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย